สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับสตาร์อีกแล้วนะคะ ที่สะใภ้ยูเคเนาะวันนี้เดี๋ยวสตาร์จะเอา อาวิดีโอที่ทำเกี่ยวกับประเทศอังกฤษเนาะเดี๋ยวเรามาพูดกันถึงค่าครองชีพในประเทศอังกฤษ แล้วก็ วันนี้เนาะก็จะเอาพวกชาต่างๆนะคะ ที่คนอังกฤษชอบดื่มเนาะเดี๋ยวมาดูกันว่ามีแบบไหนบ้างนะคะ และนี่นะคะก็จะเป็นชายี่ห้อนี้นะคะ ที่คนอังกฤษเขาชอบดื่มกันนะคะ ก็คือ พี จี Tips นะคะ แล้วก็มีอ่า Yorkshire Tea เดี๋ยวสตาร์จะขึ้นรูปไว้ให้ตรงนี้นะ แล้วก็มีพวก Tetley เนาะสามแบรนด์เนี้ยค่อนข้างที่จะเยอะแต่สตาร์ชอบใช้ พี จี เนาะบ้านนี้ แล้วก็เดี๋ยวจะถ่ายคลิปเกี่ยวกับประเทศอังกฤษให้ดูเรื่อยๆเนาะวิถีชีวิตในอังกฤษถ้าใครชอบนะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามนะคะ